สวัสดีค่ะสำหรับวันนี้พวกเรา bikenet Team นะคะ จะนำรถ complete จาก Giant Reign 1 มารีวิวให้ได้ดูกันเนาะตัวนี้เนี่ยได้รับออกแบบทางวิศวกรรมนะคะ ด้วยรูปทรงเลขาคณิตแบบ progressive นะคะ เหมาะสำหรับล้อ 29 นะ chainstay ที่สั้นกว่า top tube ที่ยาวขึ้น และมุม head tube กับ seat tube ทำให้ผู้ปั่นเนี่ยอยู่ในตำแหน่งที่สมบูรณ์เหมาะกับการขี่ single track ในทุกๆประเภทเลยนะ ระบบการสั่นสะเทือนได้รับการปรับปรุงใหม่นะคะ ให้ช่วงยกด้านหลังเนี่ยมีความนุ่มนวลแต่ว่าคล่องแคล่ว มีโช้คอัพรองรับ swing arm Advanced Force Composite แล้วยังเพิ่มเทคโนโลยีการขี่ trail แบบดุดันโช้คหน้าโช้คหลังจากป๊อก มีการโตถึง 38 มิลลิเมตรนะคะ แล้วก็มีช่วงยกได้ถึง 170 มิลลิเมตร เป็นรถ Enduro ที่เหมาะสำหรับการลุยหนักๆ ชุดเกียร์เป็น Shimano 12 speed พร้อมล้อขนาด 29 นิ้วหน้ากว้าง 2.4 นิ้วค่ะ หลักอานที่ยืดหดได้จาก Giant ทำให้เวลาขี่ลงเขาเนี่ยเป็นเรื่องง่ายๆเลยนะคะ
Issa Torres on the AB on the track, yeah.
ยังไงก็ขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง อยากให้เรารีวิวอะไรอย่าลืมคอมเมนต์มาใต้ล่างนี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ